กระทรวงศึกษาธิการมอบสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานส่งเสริมให้นักเรียนออมเงินกับกอช.เพิ่มความมั่นคงทางการเงินในอนาคต โดยเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2563 กองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช.ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือส่งเสริมวินัยการออมกับกอช.แก่นักเรียนและบุคลากรในสถานศึกษาให้มีเงินบำนาญรายเดือนกับกอช.ครอบคลุมทั่วประเทศค่ะ
การออมเนี่ยเป็นเรื่องที่ ผมให้ความสำคัญนะครับ เราเป็นประเทศที่ต้องฝึกฝนในเรื่องของการออมอีกพอสมควรนะครับ ความเข้าใจในเรื่องของการออมเนี่ย มันจะเป็นการวางรากฐานในการแก้ปัญหาหลาย ๆ เรื่องในอนาคต ครับ น้องๆที่ได้รับเงินค่าขนมมานะครับ จริงๆถ้าหากรู้จักเก็บไว้ถึงแม้ว่าจะเป็นวันละบาทเนี่ยนะครับ1เดือนมันก็30 บาทนะครับ แล้วก็ทางกองทุนการออมก็ถ้าสามารถนำไปฝากได้เนี่ยก็จะสนับสนุนในครึ่งหนึ่งนะครับ โดยที่มี ขั้นสูงสุดอยู่ที่600 บาทต่อปีนะครับ เป็นเรื่องที่ ดีมากๆนะครับ เป็นพื้นฐานที่ทางสพฐ.เองเนี่ยสามารถนำมา สอนในเรื่องของการคิดคำนวณได้ด้วยนะครับครับวันนี้ทางสพฐ.เองก็ได้แสดง ความตั้งใจนะครับ แล้วก็ความมุ่งมั่นนะครับ ที่จะทำให้ หลักสูตรการออมร่วมกับกองทุนการออมแห่งชาติเนี่ย เป็นหลักสูตรที่สำคัญนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของวิชาการเป็นกิจกรรมที่ สามารถ ตรวจวัดได้ว่าในแต่ละปีมี ความคืบหน้ายังไงนะครับ ในทุกๆเรื่องที่เราทำ ในกระทรวงศึกษาธิการเองเนี่ยเราอยากมี ตัวชี้วัดครับนะซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเราชี้วัดโรงเรียนก็ได้ครับเนี่ยถึงแม้ว่าโรงเรียนอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ เหมือนกับเป็นความยากลำบากให้โรงเรียน แต่ผมมั่นใจว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่สามารถทดแทนโครงการอื่น ๆ ที่ อาจจะทำให้คุณครูมีความกังวลว่าเป็นภาระงานนะครับแต่อันนี้เป็นภาระงานที่ทุกโรงเรียนต้องทำครับผู้บริหารโรงเรียนต้องมี ความมุ่งมั่นที่จะผลักดันให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับ
อย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้กรุณานำเรียนว่าการออมเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญขั้นพื้นฐานที่เด็กและเยาวชนเนี่ยควรจะ ยึดและปฏิบัติให้เป็นกิจนิสัยและก็เป็นลักษณะที่ต้อง เหมือนกับเริ่มลงทุน ในการประกอบดูแลชีวิตตนเองที่เริ่มจากการออม และประกอบกับสพฐเองมีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนของเด็กในขั้นพื้นฐานเนี่ย ถ้าหากวันนี้ผมคิดว่าในโครงการนี้จะทำให้เด็กและเยาวชน ได้คุณครูเองได้ร่วมกันจัดกิจกรรมการเรียนการสอนคู่ไปกับการสร้างนิสัยการออมไปด้วยซึ่งผมคิดว่าถ้าเริ่มต้นที่กรุงเทพมหานครได้ทั้ง 119 โรงเรียน ใจก็อยากจะขยาย ไปยังจังหวัดอื่นๆให้เกิดความรวดเร็วยิ่งขึ้นก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง แล้วกิจกรรมต่างๆที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าจะทำให้ คุณครูนะครับซึ่งรับผิดชอบในการทำหน้าที่ เป็นตัวกลางในการเชื่อมระหว่างนักเรียนกับสถานศึกษา แล้วในเขตพื้นที่ก็จะมีเจ้าหน้าที่ในระดับเขตพื้นที่ที่จะคอยรับผิดชอบระหว่างโรงเรียนกับสพฐ และส่วนระหว่างสพฐกับกองทุนก็จะทำงานร่วมคู่ขนานกันไป ผมคิดว่าโครงการดีๆอย่างนี้อย่างที่ท่านรัฐมนตรีนำเรียนสพฐก็จะรับเป็นนโยบายในการที่จะไปกำหนดเป็นตัวชี้วัดและก็ขับเคลื่อนสู่การเรียนการสอนและการออมต่อไป
ต้องบอกว่ากองทุนกอชเป็นกองทุนที่ การออมนะคะระยะยาวเพื่อการเกษียณคล้ายๆกับกบข.ภาคประชาชนนะคะ เราอยู่ในสังกัดกำกับของกระทรวงการคลังนะคะวัตถุประสงค์ก็คือส่งเสริมการออมให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายที่ประชาชนยังไม่มีแบบนานสำหรับใช้ชีวิตหลังเกษียณนะคะเป็นสิ่งที่ทางกองทุนได้เริ่มดำเนินการมาจริงๆเราดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2558 นะคะ มีสมาชิกทั้งหมดประมาณ 2.4 ล้าน แต่มีจำนวนนักเรียนนะคะอายุ 15-22 ปีมีแค่ 6% กว่า อันนี้เป็นสิ่งที่เราได้กลับมาย้อนดูว่าจริงๆแล้วการออมระยะยาวเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดนะคะว่าการออมของกอชอย่างท่านรัฐมนตรีเรียนไปแล้วว่าเป็นภาคสมัครใจที่มีเมื่อไหร่ก็ออมเมื่อนั้นขั้นต่ำเพียง50 บาท ถ้าวันละบาทนะคะก็365 บาทต่อปีรัฐบาลให้อีกครึ่งหนึ่งคือ183 บาท ผลตอบแทนจากการลงทุนที่ไหนก็อย่างท่านเรียนแล้วไม่มีอีกแล้วนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ทางเราจะต้องลงพื้นที่นะคะร่วมกับสพมเขตทุกพื้นที่ที่ท่านเรียนกับท่านรองไปแล้วว่าทางกอชจะทำแผนปฏิบัติการนะคะเพื่อให้สพมเขตทุกพื้นที่ได้เข้าใจกอชก่อนจริงๆแล้วเราก็จะมีการดำเนินงานนะคะร่วมกับสถานศึกษาทั่วประเทศเลยนะคะที่จะทำกันวันนี้โดยจะให้มี จัดกิจกรรมนะคะการสอนการรู้การเรียนรู้เรื่องการวางแผนทางการเงินโดยที่ทางเราเองจริงๆเราลงพื้นที่ไปแล้วทั้งหมด2เขต ทั้งหมด119โรงเรียนอย่างท่านเลขาพูดเนี่ยก็ได้ดำเนินการไปแล้วก็ได้ผลตอบรับที่ดีทางอาจารย์ก็พยายามทำแผนปฏิบัติการอยู่ว่าจะให้นักเรียนเข้าใจยังไงนะคะโดยมีการจะอบรมประมาณ1วันเพื่อจะให้เข้าใจเรื่องการวางการจัดเงินก็คือสุขเงินสร้างได้โดยที่ร่วมกับตลาดทรัพย์มาเป็นเทรนเนอร์ให้ด้วยนะคะคือครึ่งวันเรื่องการจัดการการเงินของตัวเองเป็นยังไงแล้วก็อีกครึ่งวันก็จะเป็นเรื่องกอชสำคัญอย่างไรและออมอย่างไรให้มีประโยชน์นะคะ
และทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าวสพฐ สวัสดีค่ะ